ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสาร ของเกม CarX Street ล่าสุดนะครับ ที่เขาอัปเดตมา สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็เสียงผมอาจจะดูเพลียๆนะเพราะผมเจ็บคอแล้วก็เมื่อคืนนี้ไข้ขึ้นสูงมากครับ ก็ขออภัยด้วยก็มาทำตามสัญญานะครับว่าจะเป็นคนมาอัปเดตข่าวสารคนแรกๆนะครับ ก็ ในนี้นะครับเขาก็จะบอกบอกว่าที่เขาอัปเดต ศูนย์จุดห้าจุดสอง นะครับ ก็จะมี หนึ่ง นะครับ ก็ปรับลงพฤติกรรมของผู้เล่นอัตโนมัติในโหมดผู้เล่นหลายคนนะครับ สอง เพิ่มภาษาอังกฤษนะครับ สาม ปรับปรุง Animation Interface นะครับ สี่ ปรับปรุงเสียงนะครับ ห้า ปรับปรุงพฤติกรรมของคู่แข่งในโหมดการแข่งขันคลับนะครับ หก การเปลี่ยนเกียร์แบบคงที่ในรถยนต์ อี แปดหก หรือ อี แปดหก นะครับ ก็ผมเคยไปเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับว่ารถมันอืดรถมันช้ามากครับ ก็อันนี้เขาก็น่าจะแก้ไขให้แล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ แก้ไขข้อผิดพลาดทั่วไปนะครับ นี่ครับ ผมก็จะกดอัปเดตเลยนะครับ ก็ที่สังเกตก็จะเห็นนะครับว่าผมเข้ามาอยู่ใน store รัสเซียอีกแล้วนะครับ เพราะไม่สามารถอัปโหลดผ่าน store ไทยได้นะครับ มันต้องเข้ามาเปลี่ยนเซิร์ฟมาของรัสเซียอีกเพื่อมาอัปเดตนะครับ ก็ขอกราบเพียงไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มมาใหม่อีก ผมก็จะรีบมาทำนะครับ ถึงแม้ผมจะเป็นไข้หรือป่วยก็ตาม ผมจะมาทำนะครับ ก็ขอวันนี้ก็สวัสดีครับ